มารองานพี่น้อง เบิ่งชุดอีหอยมื้อนี้ เบิ่งชุดอีหอยซอยข่อยแหน่ คือคู่อีหลีเด้ คือพนักงานสาวออฟฟิศบ่ ผู้เจ้าว่าพี่น้องเบิ่งดู เออ เออ กูตื่นเบิดก่อนเป็นสาวออฟฟิศทางไหนซะดอก เรามาซื้อกับข้าวไปรับประทานอาหารนะคะ ที่ครัววันนี้มีข้าวผัดค่ะ พี่นนท์ผัดข้าวนะคะ เขาก็มาซื้อไก่ค่ะ วิงแซ่บค่ะ ซึ่งมีบ่หม่มไก่เกาหลี เพราะว่าหน้าเขาเป็นลูกเกาหลี เขา 안녕하세요 สวัสดี วะ <coughs> พี่กำลังย่างมา กำลังแล่นมา พี่น้องกะเบิ่ง สิได้ซื้อไก่อันเกาหลีไปกินกับตำบักหุ่งนะคะ อ่านเบิ่ง อันนั้นอีหยังอ่ะ มีพี่ว่า ไก่เกาหลีนะคะ หากินนำงานพี่น้องเอ้ย มื้อใดมี วันไหนที่มีกับข้าว สมมุติว่า คันมันมีข้าว ข้าวผัดมันบ่เบิดค่ะ กูไปตักมาแล้วสองถ้วยแล้ว แล้วเขาว่าเขามีตลอดเวลา สามารถไปตักได้ตลอด คือเขาเจ้าหุงข้าวตลอด หุงข้าวแล้วก็สิผัดให้กินตลอด แล้วคันมื้อนี้แนวกินหลายหลายพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวประมาณห้าร้าน มันมื้อวานนี่หากินก๋วยเตี๋ยวก็บ่มี มื้อนี้หลายคักหลายแน่ แนวอยากแนวกินหลาย หลายคักอีหลีละ ร้านปิ้งกอกปิ้งไก่ก็หลาย ต้มเส้นก็มี มื้อวานนี่นะ กูหากินหยังก็บ่ได้ บ่มีฮอดแนวกิน กินข้าวนี่ล่ะ มื้อหลายก็หลาย มื้อบ่หลายก็บ่หลาย ฮะ บ่รู้ เฮาตำเองก็แซ่บ เอารถ ขอโทษค่ะ ไปซื้อแนวกิน มื้อนี้แนวกินหลาย ตำบักหุ่งก็สิแซ่บอยู่ แต่ว่าสิตำเอาหรือสิซื้อเอา มันก็มีหลายอย่าง เฮาตำเอาก็ดีพี่น้อง แต่ว่าคันก็คนเนาะ คนก็สิอยากซื้อคือเก่า คนบ่ได้อยากตำเนาะ โอ้ย แนวกินหลายแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อวานบ่มีแนวกิน ไป ได้แล้ว แจ็คกี้ก็ได้ขนม ตักข้าวผัดมาไว้แล้ว ปลาทูใหญ่ ก็สิบ่มามุมแนวอยากแนวกินนี่ตัว กูเห็นข้าวขาหมูแม่ใหญ่เป็นตาแซ่บอยู่เทิงรถ กูก็คิดอยาก สะไคบ่ย่าง คันย่างมันก็หลายเรื่อง โอ้ ยำมะม่วง ตำมะม่วง ส้มตำ ตำป่า ยำก็มี พุ้นน่ะ แนวกินหลากหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา จั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ ไปกินข้าวนำกันค่ะ